บรรยากาศช่วงเย็นเพื่อนๆฝนกำลังตกเนาะตอนนี้อยู่ที่ชนบทอีสานเนาะ ชนบทของจังหวัดสุรินทร์เพื่อน ฝนกำลังตกเลยตอนนี้เนาะ นี่ เป็นทางดินเนาะเข้าบ้านเป็นทางดินแบบนี้ ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ เอาน้องหมามาหลบฝนอยู่ข้างบ้านไก่ก็หลบฝน ฝนกำลังตกเนาะ โอ้สงสัยเดินตากฝนมาเลยมาหลบฝนตรงนี้ บรรยากาศช่วงใกล้จะค่ำเนาะ โอ้เปลเปียกหมดนี่ เปลที่เห็นเจ้าของบ้านนอนเมื่อวานก่อน วันนี้ฝนตกเปียกหมดเนาะนี่ใต้ร่มไม้เพื่อน บรรยากาศรอบบ้านเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ นกบินเข้ารังแล้ว ค่ำแล้ว โอ้ไก่มายืนอยู่ตรงนี้หลบฝนเนาะนี่ ฝนจนล้นโอ่งน้ำแล้วนี่ไม่ได้ตักน้ำ ออกเลย ฝนตก วันนี้ฝนตกทั้งวัน ออกไปไหนไม่ได้เลยเนาะ โอ้ ใกล้ค่ำแล้วตอนนี้ใกล้ค่ำแล้ว เอ้าหมาหายไปไหนตรงนี้ ทางเข้าบ้านเป็นทางแบบนี้แหละเพื่อน เวลาฝนตกก็จะแฉะนิดนึง อย่างดีที่มีทรายมีหินโรยบ้างนิดนึงตรงนี้รอบบ้านแต่ออกจากเลยบ้านไปก็จะเป็นดินทั้งหมด จะเปียกฝนเวลาตกน้ำฝนตกก็ จะแฉะเนาะ ข้างหน้าทางเข้าน้ำจะขังนิดนึง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศชุ่มชื้นช่วงฤดูฝนเนาะ ตอนนี้วัวอยู่ในคอกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้อาหารกินก่อน ยืนรออยู่หน้านี้แล้วหลบฝนด้วย ไก่ ไม่ต้องเข้ามาเด้ออยู่ตรงนั้นแหละ เอาข้าวสารให้ก่อน เขาทำไมไม่กินกับเขาล่ะยืนอยู่ โอ้ตัวใหญ่กินหมดตัวเล็กไม่กล้ากิน